สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ กฎความจริงที่ทุกคนปฏิเสธมันไม่ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราไปฟังเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ค่ะเขาผิดศีลในข้อที่หนึ่งนะคะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าการเบียดเบียน ให้ชีวิตของสัตว์ เขาได้รับความทุกข์ทรมานนะคะน้องๆรู้ไหมคะว่ามันเป็นกรรมอย่างยิ่งทีเดียว ฟังดูนะคะว่าชายหนุ่มผู้นี้ เขาไปก่อกรรมทำเข็ญอะไร กับสัตว์ตัวเล็กๆและน้องๆลองฟังดูนะคะว่าผลกรรมที่ชายหนุ่มผู้นี้เขาจะได้รับนั้น มันรวดเร็ว รุนแรงอย่างไรบ้าง ฟังดูนะคะ ผมเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านของผมอยู่แถวแถวอำเภอบางบาน อาชีพหลัก ก็คือการทำนา แล้วก็รับจ้างทั่วไป ส่วนอาชีพพิเศษอีกอย่างหนึ่งของผม ก็คือการจับหนูนามาย่างขาย อาชีพนี้จะทำได้แค่บางฤดูกาลเท่านั้น ไม่สามารถที่จะยึดเป็นอาชีพหลักตลอดทั้งปีได้ เนื่องจากหนูนาจะจับได้มากๆ แค่ช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้น ส่วนฤดูอื่นๆที่ท้องนามีน้ำ มีต้นข้าวอ่อนจะไม่สามารถจับได้ ความจริงการจับหนูนาถือเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยมาช้านานแล้ว เพราะตั้งแต่ผมเป็นเด็กเล็กๆพอจำความได้ ผมก็จะเห็นพ่อลุงอาหรือว่าคนในหมู่บ้าน จะออกจับหนูนามาทำอาหารกินกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ส่วนผมเองก็ได้เรียนรู้วิธีการจับหนูนามาจากพ่อ แล้วก็ลุงลุงอาอาในหมู่บ้านนั่นแหละ อาจจะใช่ที่คนสมัยก่อน จับหนูนามาก็เพื่อวัตถุประสงค์เดียวคือเป็นอาหาร ส่วนการลดปริมาณหนูนาที่จะเข้ามาทำลายต้นข้าวในนา ที่บางปีก็มีข่าวว่าหนูนาอาละวาดทำลายข้าวในนา จนชาวนาได้รับความเดือดร้อนนั้น มันเป็นเพียงผลพลอยได้มากกว่าการมุ่งกำจัดหนูนาให้หมดไปจากท้องทุ่ง คิดคิดไปแล้ว คนโบราณ เขาจะเข้าใจหลักการอยู่ร่วมกันในธรรมชาติแบบพอเพียงมากกว่าคนสมัยผมเยอะ หรือไม่ผมก็อาจจะโลภเกินไปจนไม่เคยคิดเห็นใจสัตว์ร่วมโลกอย่างหนูนาเลยสักนิด และนั่นก็คงจะเป็นเหตุผลเดียว ที่ทำให้ผม ต้องมารับกรรมเช่นนี้ ความจริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนชั่ว คนเลวหรือว่าร้ายกาจแต่อย่างใด อันนี้ผมไม่ได้ชมตัวเองแบบข้างๆคูๆหรอกนะครับ เรื่องนี้ใครที่รู้จักผมก็พูดเหมือนๆกันทั้งนั้น ว่าผมเป็นคนดีมีน้ำใจขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ทุกอย่าง เรื่องลูกเรื่องเมียผมไม่เคยปล่อยให้เดือดร้อนอะไรทำได้ผมทำทั้งนั้น เรื่องการช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้าน ผมก็ไม่เคยนั่งนิ่งดูดาย อะไรช่วยได้ผมก็จะช่วยเหลือเสมอไม่ได้ขาด จนผมเป็นที่รักชื่นชอบของคนในหมู่บ้าน กระทั่งชาวบ้าน ต่างเชียร์ให้ผมลงสมัครอบต.ในสมัยหน้าด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยคิดอยู่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี แต่นั่นมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ความดีบางอย่างก็ไม่สามารถทดแทนกรรมบางอย่างได้เช่นเดียวกัน พูดแล้วผมก็อยากร้องไห้ให้กับโชคชะตาของตัวเอง ที่อยู่ๆผมก็ต้องหมดอนาคตไปเปล่าๆ ผมไม่อยากโทษใคร หรือว่าจะพูดให้ถูกก็จะต้องบอกว่า ไม่รู้จะโทษใครนอกจากโชคชะตา หรือไม่ ก็เจ้าหนูนา หนูนาเป็นๆนี่แหละ ที่ทำให้ผมเป็นอย่างทุกวัน มันคงจะเป็นกรรมที่ผมได้ก่อเอาไว้ อย่างที่ใครๆพากันยกขึ้นมาพูดปลอบใจผม เวลาที่เห็นผมอยู่ในสภาพหมดอาลัยตายอยากในชีวิต ทุกวันนี้ ผมเองก็พยายามเชื่ออย่างนั้น เพื่อที่ผมจะได้เลิกคิดแค้นเจ้าหนูนาอย่างช่วงแรกๆที่เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับชีวิตของผม ก็ตามหลักธรรมที่พระท่านสอนเอาไว้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หรือจะให้เหมาะก็จะต้องบอกว่า ทุกวันนี้ผมไม่มีปัญญาหรือว่าไม่เหลือน้ำยาอะไรแล้ว ที่จะไปจองเวรกับหนูนาเหล่านั้นได้ ก็ดูมันทำกับผมซะก่อน ผมหมดสภาพสักขนาดนี้ ขนาดตัวเอง ผมยังแทบเอาชีวิตไม่รอดอยู่แล้ว ได้แต่นั่งสังเวชตัวเองไปวันๆยิ่งนึกถึงสภาพตัวเอง ผมก็ยิ่งห่อเหี่ยวหัวใจ เอาเป็นว่า ผมจะเลิกคิดถึงตัวเองสักพักและผมจะเล่าถึงที่มาของกรรม แล้วก็การชดใช้ ที่ผมต้องประสบกับตัวเองก่อน ที่ผม จะนึกสมเพชตัวเอง อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่า ผมมีอาชีพพิเศษ คือการจับหนูนา แรกเริ่มเดิมทีผมก็จะเหมือนกับพ่อหรือว่าคนอื่นๆในหมู่บ้าน ก็คือการจับหนูนาเพื่อเป็นอาหาร หนูนาจัดเป็นอาหารพื้นบ้านที่หาได้ทั่วไป บรรพบุรุษของผมเขาก็ทำมาแบบนี้ ผมว่าคนที่ชอบอาหารป่าประเภทผัดเผ็ดแซ่บๆคงเคยลิ้มรสผัดเผ็ดหนูนากันมาบ้างแล้ว รสชาติอร่อย ยิ่งถ้าได้เหล้าขาวแกล้มด้วย เอาเป็นว่า ผมได้ออกไปจับหนูนามาเป็นอาหารเหมือนคนอื่นนั่นแหละ จนกระทั่ง เมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมา ผมก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาว่า ทำไมถึงไม่ลองจับหนูนามาขายสร้างรายได้ดูบ้าง เพราะว่าขนาดงูเห่าผัดเผ็ดยังจะขายได้ แล้วทำไม หนูนาจะขายไม่ได้ รสชาติความอร่อยของผัดเผ็ดหนูนา ก็ไม่ได้เป็นรองงูเห่าซะหน่อย จากจุดนั้น มันจึงทำให้ผมเริ่มจับหนูนาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อนำไปย่างขาย โดยที่ผมได้ส่งให้กับร้านขายของริมถนนสายเอเชีย ผมว่า ใครก็ตามที่เคยใช้เส้นทางถนนสายเอเชียจากกรุงเทพขึ้นไปทางเหนือ ช่วงผ่านอยุธยา จะต้องเคยเห็นร้านขายหนูนาย่างตลอดสองข้างทางกันบ้าง ที่มันมีร่มสีแดงสีเขียว แล้วก็มีแผงขายของข้างทางนั่นแหละครับ นั่นแหละ คือตลาดค้าส่งหนูของผมนั่นแหละ รายที่ขายหนูนาส่วนหนึ่งเขาจะรับหนูไปจากผม ผมเองจะมีหน้าที่จับ เมียผมเป็นคนทำแล้วก็ส่งให้กับร้านค้าอีกต่อหนึ่ง ไม่ได้ไปนั่งขายเองเพราะว่าไม่มีเวลา ก็ผมจะต้องเอาเวลาไปจับหนูแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปขายจริง ต้องยอมรับว่า ต่อปีในช่วงฤดูกาลล่าหนู สามารถสร้างรายได้ให้ผมอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว แล้วนั่นเอง ผมจึงต้องแลกมากับการทำกรรมอันยิ่งใหญ่ จนส่งผลมาถึงการชดใช้กรรมในทุกวันนี้ ช่วงที่ผมได้กำไรจากการขายหนูนามากๆวันๆผมจะต้องฆ่าหนูนาเป็นร้อยๆตัวเลยทีเดียว ยิ่งเห็นผลตอบแทนมากๆผมก็ยิ่งสนุกเพิ่มความคึกคะนองในการออกไปล่าหนูทุกวัน อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย บางวันผมล่าหนูนาได้มากๆจะต้องใส่กระสอบขนกลับมาบ้าน ในตอนนั้น ผมไม่ได้สนใจเลยสักนิด ว่าธุรกิจของผม มันได้ยืนอยู่บนความตายของเจ้าหนูพวกนั้น ผมสนแค่ว่า ยิ่งหนูนาตายมากเท่าไหร่ ผมก็จะยิ่งได้กำไรมากเพิ่มขึ้นเท่านั้น บาปบุญคุณโทษอะไรผมไม่สนทั้งนั้น ผมคิดแค่ว่า นี่เป็นอาชีพที่สุจริตผมไม่ได้ไปลักขโมยใครเขา หาได้เท่าไหร่ มันก็เป็นของผมเท่านั้น และมันก็ดูเหมือนว่า ผมจะทำบาปกับเจ้าหนูนามากขึ้นด้วยซ้ำ ใครๆในหมู่บ้าน ต่างก็ต้องยกนิ้วให้ผมทั้งนั้นในเรื่องนี้ นอกจากจำนวนหนูนาที่ผมฆ่า วิธีการฆ่าก็คงจะเป็นอีกส่วน ที่ไปเพิ่มโทษกรรมให้กับผม เพราะว่าในที่สุด บาปกรรมที่ผมได้รับก็มาจากวิธีการที่แทบไม่ต่างอะไรกันเลยสักนิดเดียว มันผิดแผกไป ก็ตรงที่ผม กลับฟื้นคืนชีวิตมาได้อีกครั้ง แต่นั่นก็คงเป็นเพราะว่า ผมยังต้องชดใช้กรรมในส่วนอื่นๆให้สาสมซะก่อนจึงจะตายได้ คิดคิดไปมันก็ดีเหมือนกันรีบๆชดใช้กันตั้งแต่ชาตินี้ ชาติหน้า ผมจะได้ไม่เหลือกรรมที่จะต้องไปชดใช้อีก หรือว่าจะต้องชดใช้ ก็อาจจะน้อยลงไป เพราะจะว่าไปแล้ว คนที่เขาเกิดมาพิการง่อยเปลี้ยเสียขามาแต่กำเนิด ก็คงจะต้องทุกข์ทรมานมากกว่าผมเป็นหลายร้อยเท่า ถ้าชาติหน้า ผมต้องไปชดใช้กรรมในลักษณะนั้นบ้าง ไม่อยากคิดต่อเลยจริงๆเพราะว่าไม่รู้ว่าผมควรรู้สึกอย่างไร เป็นความรู้สึกแท้จริงของผมเวลานี้ ผมทรมานอย่างที่สุด ไม่เกิดขึ้นกับใคร คนนั้นก็คงไม่มีวันเข้าใจว่าความรู้สึกนี้เป็นยังไง ถ้าขอได้ ผมคงขออย่าให้ใครต้องมาเป็นอย่างผมอีกเลย สำหรับวิธีการฆ่าหนูนาของผมก็ไม่มีอะไรมาก ยังคงใช้หลักแล้วก็เครื่องมือแบบโบราณนั่นแหละ อุปกรณ์สำคัญก็คือ ด้วงดักหนู ส่วนเหยื่อก็ได้แก่ข้าวสารบ้างข้าวเปลือกบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเปลือก ด้วงที่ใช้ดักหนู เดิมทีจะใช้กระบอกไม้ไผ่ เอามาตัด ให้มีความยาวประมาณคืบหรือว่าคืบกว่าๆความใหญ่ของกระบอกก็ไม่มีอะไรมากแค่กะว่าให้หนูตัวเคืองๆสามารถเดินเข้าไปได้ หรือว่าเอาหัวมุดเข้าไปในรูกระบอกได้เท่านั้นเป็นพอ แต่เดี๋ยวนี้ มีการปรับเปลี่ยนมาใช้ท่อ PVC หรือว่าท่อน้ำประปาขนาดกลาง เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็ทนทานอีกด้วย ด้วงดักหนูจะมีส่วนประกอบหลักๆก็คือกระบอกไม้ไผ่ที่ว่า คันด้วงนั้นจะทำจากไม้ไผ่เหลาเป็นซี่เชื่อมต่อเข้ากับกระบอกไม้ไผ่ ส่วนท้ายและเชือกไนล่อนขนาดเล็กโดยเชือกนี้จะผูกติดกับปลายคันด้วง โยงมาเชื่อมกับปากกระบอกด้านหน้า โดยจะสอดทะลุเข้าไปในปากกระบอกเพื่อใช้สำหรับทำเป็นบ่วงเวลาดักหนู และมันก็จะมีสลักซึ่งเป็นนกลไกสำคัญของการดักอยู่ตรงกลางกระบอก เวลาที่เจ้าหนูนาเข้าไปกินเหยื่อที่ล่อไว้ในกระบอกหนูนาจะชนเข้ากับสลักที่ตั้งไว้ตรงกลาง พอสลักหลุดออก เชือกบ่วงก็จะกระตุกตามแรงคันด้วง และมันก็จะรัดคอเจ้าหนูนา ไม่ให้หนูนาดิ้นหลุดออกไปได้ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะไม่มีหนูตัวไหนเลย รอดไปได้ ล้วนตกอยู่ในชะตากรรมทั้งนั้น วิธีการตายของหนูนา ก็จะเหมือนการถูกฆ่ารัดคอนั่นแหละ ตอนนั้น ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าก่อนตายเจ้าหนูนาพวกนั้นมันจะทรมานมากแค่ไหน เพราะเท่าที่ผมเห็นก็คือ พอผมไปพบหนูทีไร มันก็จะตายแล้วทุกครั้ง จากนั้น ผมก็แค่ปลดมันออกมาจากด้วง เพื่อเก็บใส่กระสอบกลับบ้าน แล้วก็นำกระบอกไปดักหนูตัวอื่นต่อไป ทุกวันหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในนา ผมจะแบกด้วงใส่ท้ายรถกระบะของผม ออกตระเวนไปดักหนูทั่วไปหมด จากแรกวันละ50ด้วง ก็จะเพิ่มเป็น100ด้วง200ด้วง500ด้วง จนถึง 1,000 ด้วง เรียกว่า ผมเดินดักหนู ตรวจเก็บด้วงทั้งวันทั้งคืน พักกินนอนบ้างวันละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น โดยช่วงที่ผมมุ่งมั่นกับการดักหนูมากๆก็จะมีลูกเมียของผม คอยนำอาหารน้ำมาส่งให้กับผมถึงที่อยู่ ซึ่งก็คือกลางท้องนาแล้วก็ป่าละเมาะนั่นแหละ พร้อมกันนั้นก็จะมารับเอาหนูที่ผมดัก ไปถลกหนัง ชำแหละท้องแล้วก็ย่างส่งขายอีกต่อหนึ่ง งานนี้ผมเหมาทำคนเดียวแบบอุตสาหกรรมในครอบครัว เพราะว่าไม่อยากแบ่งรายได้กับใครและอีกอย่างผมเห็นว่ามันเป็นงานที่สามารถทำได้เพียงบางช่วงบางฤดูกาลเท่านั้น พอหมดหน้า ผมก็จะต้องเลิกไปทำอาชีพอื่นแทน ฉะนั้น ช่วงที่เหนื่อยจริงๆก็แค่เดือน2 เดือนเท่านั้น แค่นี้ผมทนได้ไม่ถือว่ามันหนักหนาสาหัสอะไร ตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมา ผมก็ได้ยึดอาชีพนี้มาตลอด ทำมันอย่างจริงจัง และหากมานึกย้อนคำนวณถึงชีวิตของหนูนาที่ผมได้ฆ่าพวกมัน ผมว่า มันมากมายมหาศาลจริงๆนั่นยังไม่รวมที่ผมเผาหญ้า หรือว่าสั่งข้าวเพื่อทำลายแหล่งอาหารสำคัญ ของหนูเหล่านั้น รวมถึงการฆ่าชีวิตหนูตัวเล็กๆที่วิ่งหลบไฟหนีเข้ารัง ตัวผมเอง ผมไม่เคยสำนึกรับผิดชอบต่อการกระทำในเรื่องดังกล่าวนี้เลย ผมรู้แต่ว่า นั่นคือแหล่งรายได้มหาศาลที่ผมจะได้รับในแต่ละปี ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยจริงๆว่านั่น มันเป็นการสร้างกรรมอันยิ่งใหญ่ กรรมที่สะสมมานานนับปี ทับถมทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ โดยปราศจากสำนึกรู้ ผมไม่เคยคิดที่จะหยุด ตรงกันข้าม ผมกลับคิดถึงแต่ความละโมบ ผมอยากจะเพิ่มปริมาณหนู อยากได้หนูนาไปขายเพิ่มมากขึ้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมได้คิดค้นวิธีการอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่จะฆ่าชีวิตหนูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่หนูนา ได้ออกมาชำระแค้น มากระตุกเตือน ให้ผมเห็นคุณค่าของชีวิตของพวกมันบ้าง ให้ผมได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานที่พวกมันได้รับ ก่อนที่ชีวิตของผมจะหาไม่ ผมได้มาสำนึก เอาเมื่อสายไปแล้วจริงๆ ในวันนั้น ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมคิดที่จะจับหนูให้ได้มากที่สุด มากกว่าที่เคยจับได้ในวันก่อนๆผมเริ่มด้วยการประดิษฐ์ด้วงดักหนูเพิ่มจำนวนขึ้นอีกหลายเท่าตัว เริ่มตั้งแต่ นำท่อ PVC มาตัดเป็นท่อนเพื่อทำกระบอกด้วง เหลาคันด้วงทำสลัก และสุดท้าย เตรียมเชือกไนล่อนเพื่อทำสายบ่วง ระหว่างที่ง่วนอยู่กับงานการประกอบด้วงอยู่นั้น ผมก็ได้นำเชือกที่จะใช้ทำสายด้วง คล้องเอาไว้ที่คอของตัวเอง เพื่อความสะดวกในการหยิบดึงออกมาตัดเพื่อการใช้งาน จากนั้น ผมก็สาละวนอยู่กับการทำงาน โดยที่ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้นึกสังหรณ์ใจอะไรสักนิด ว่านี่ คือวิบากกรรม ที่ผมจะต้องพบเจอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ผมได้ประสบอุบัติเหตุเล็กๆที่คงไม่มีใครคาดคิดถึงว่า มันจะนำมา ซึ่งการสูญเสียยิ่งใหญ่ในชีวิตของผม ซึ่งในตอนนั้น ผมยังคิดไม่ถึงเลย ในขณะที่ผมเดินวนเวียนไปนั้น ผมกำลังก้มๆเงยๆเพื่อต่อเติมประกอบชิ้นส่วนด้วงให้สมบูรณ์นั่นเอง ผมก็เกิดสะดุดเอาคันด้วงที่กองอยู่ พุ่งถลาไปข้างหน้าอย่างสุดแรงเกิด ตอนนั้นผมโชคร้าย ก็คือเชือกที่ผมคล้องคอ เกิดเหวี่ยงตัวไปคล้องเข้ากับมุมโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆมันทำให้เชือกขมวด กระตุกรัดคอของผมอย่างรวดเร็วและมันก็แรงชนิดคาดไม่ถึง ชั่ววินาทีชีวิตนั้น ผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เร็วจนผมคิดอะไรไม่ทัน ทำอะไรไม่ถูก รู้อยู่อย่างเดียวว่า ผมกำลังจะตาย ผมหายใจไม่ออก มันทรมานมากๆผมพยายามที่จะไขว่คว้าหาเครื่องยึดเหนี่ยวชีวิต แต่ก็หาไม่เจอ อยากร้องให้คนช่วยแต่ก็เปล่งเสียงไม่ออก อวัยวะภายในร่างกายทั้งหมดทั้งมวล บิดเป็นเกลียวแน่นเหมือนขันชะเนาะ จากนั้น ร่างกายของผม มันก็ค่อยๆชาด้านไร้ความรู้สึก ผมไม่รู้เลยว่า อุบัติเหตุเล็กๆที่เกิดขึ้นกับผมใช้เวลานานเท่าไหร่ ผมรู้แต่เพียงว่า ไม่เคยต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน นานชั่วกัปชั่วกัลป์เท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ผมไม่รู้กระทั่ง ว่าตัวเอง ได้ตายไปจากโลกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมได้มารู้สึกตัวได้สติ หลังจากวันนั้นอีกหลายวันต่อมา แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่น มันยิ่งตอกย้ำถึงความทุกข์ทรมานอย่างหาที่สุดไม่ได้ เท่าที่ประมวลเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของเมียและลูก กว่าที่เขาจะมาช่วยเหลือผม ให้หลุดออกจากเชือกนั้นได้ ผมก็หยุดหายใจไปนานหลายนาทีแล้ว โชคดี ที่คนบ้านใกล้ผม เขาเป็นอสม.ซึ่งมันย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เขามีความรู้เรื่องการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตคนหมดสติ เขาได้เข้ามาช่วยชีวิตของผม ให้ผมได้หลุดรอดจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่เขาจะนำผมส่งโรงพยาบาล แต่นั่น มันยังไม่ดีพอ จะทำให้ผมกลับมาอยู่ในสภาพเต็มคนอีกครั้ง เนื่องจากว่า ผมได้หยุดหายใจไปนานหลายนาที มันส่งผล ให้ระบบต่างๆในร่างกายบางส่วนของผมจะต้องตายไป รวมถึงสมองบางส่วนด้วย ซึ่งเหตุนั้น มันทำให้ผม จะต้องฟื้นขึ้นมา อย่างคนตายไปแล้วค่อนตัว พูดง่ายๆ ก็คือผมเป็นอัมพาตไปแล้ว วันๆผมได้แต่นอนกลอกตาไปมา รู้ว่าใครพูดอะไร ทำอะไรกับตัวเองบ้าง แต่ผม ไม่สามารถตอบโต้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เลย แม้กระทั่ง หายใจ ด้วยตัวเองผมยังทำไม่ได้ ผมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นาน จนกระทั่งหมอเห็นว่าไม่ปลอดภัย ตอนหลังเขาจึงเจาะหลอดลมผมตรงคอ ก็ตรงที่เชือกเส้นนั้น เคยกระตุกรัดจนผมตายไปหลายนาทีนั่นแหละ แล้วเขาก็ใส่เครื่องช่วยหายใจให้ผม ผมได้ใช้เวลารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานมาก จนเงินที่ผมหามาได้ มันเริ่มร่อยหรอแทบไม่เหลือเลยกระนั้น ร่างกายของผม ก็กลับฟื้นคืนมาได้เพียงบางส่วนเท่านั้น จะต้องบอกว่า เพียงบางส่วนจริงๆ กระนั้น ผมก็ยังมีชีวิต เพียงเพื่อ จะได้รับรู้ถึงบาปกรรมที่ผมได้ทำลงไป ว่ามันร้ายแรง แล้วก็ส่งผลถึงชีวิตผมอย่างไร ผมออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านในสภาพคนเป็นอัมพฤกษ์ ร่างกาย สามารถกลับมาใช้งานได้ เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของคนปกติ คอผมก็ยังคงเป็นรูโบจากการถูกเจาะ เพื่อช่วยให้ผมกลับมาหายใจได้อีกครั้ง เสียงที่จะพูดคุยกับใครก็ไม่มี ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากคอที่เป็นรูโบของผมนั่นแหละ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเปล่งเสียงเวลาพูด มือขาข้างขวา ใช้การไม่ได้ ส่วนข้างซ้ายใช้ได้เล็กน้อยแต่ไม่มีแรงมากพอที่ทำอะไรหนักๆได้ แม้กระทั่งการพยุงตัวเอง ยังทำแทบไม่ได้ แต่ผมก็ได้พยายามทำให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่เช่นนั้น ผมคงต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต และที่ผมสามารถ ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของผม ผมก็ได้รับความช่วยเหลือจากอสม.คนนั้น คนที่ช่วยชีวิตของผม มันทำให้ผม ได้รับรู้ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของผมกรรมที่ผมได้ทำ สู่ทุกคนได้ฟังกัน และที่สำคัญ มันช่วยให้ผมนึกปลงกับสังขารของตัวเอง แล้วก็ทำใจยอมรับสภาพได้มากขึ้น ผมพร้อมที่จะเกิดใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะสังสมกรรมดีไว้ในชาติหน้า ส่วนในชาตินี้ เวลาที่เหลืออยู่ของผม มันคงเป็นเรื่องการชดใช้กรรมเก่าของผมเท่านั้น ผมอยากฝากเรื่องราวของผม บอกทุกคนเหลือเกินว่า กรรม เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องได้รับ อย่างแน่นอน ค่ะเป็นไงบ้างคะน้องๆคะ ค่ะน่ารันทดใจทีเดียวนะคะสำหรับกรรมของชายหนุ่มผู้นี้ ค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่า ผลกรรมนะคะใครที่คิดว่ามันไม่มีนะคะ แต่เมื่อคนคนนั้นเขาได้รับ แล้วก็ประสบกรรมนั้นด้วยตัวของเขาเองนะคะ คนคนนั้น ก็จะได้รับรู้ว่าผลกรรมนั้นมันมีจริงหรือไม่
ทุกคนถ้าตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีพระธรรมกำชั่ว แน่นบาปจากตัวเกลือตัวมัวเมา เขาไป บางคนละอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่ง